สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดีวันอังคารที่ 8 กรกฎาคม พศ 2568 กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะ สำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ จบเป็นแท่งเขียวค่ะเทรดเดอร์ แท่งเขียวถอดไส้เนื่องจากไปเจอ area แนวรับมานะคะทำให้ตลาดนั้นมีการซื้อกลับขึ้นมาค่ะ แต่ปรากฏว่ากราฟนั้นก็ยังเป็นเขียวที่สั้นกว่าแดงนะ เห็นกราฟแล้วก็นึกขำค่ะ คือแบบว่ามีความพยายามที่จะซื้อมากเลยนะคะ แต่ว่าประเด็นก็คือก็ยังถือว่าแพ้แรง sell อยู่ค่ะ ต้องบอกว่ากราฟวันนี้ถ้าใครจะเล่นขา sell คือแนะนำว่า ต้องดูกราฟดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนกราฟยังถือว่ามีแรงขาขึ้นอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าตลาดยังเลือกซื้อคืนหรือว่าซื้อกลับ แล้วทำให้ week กลายเป็นเขียว ซึ่งมันจะทำให้กราฟนั้นเป็นเทรนขึ้นต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นเราอาจจะดูทิศทางของกราฟก่อน ต้องบอกว่าแท่งวันนี้คือเป็นไปได้คือพักค่ะ หมายความว่าชม หรือว่าอาจจะเลือกตลาดเทรด เช่นอาจจะเป็นเลือกตลาดบ่ายหรือเย็นนะ ซึ่งตอนเช้าเนี่ยค่ะ เวลากราฟไม่ชัด สิ่งหนึ่งที่โค้ชแพมจะบอก VIP หรือว่าลูกศิษย์เสมอคือ วันนั้นคือวันที่เราต้องพัก เพราะว่ามันจะสามารถออกได้2อย่าง คือจะออกเขียวก็ได้ จะออกแดงก็ได้ ซึ่งแบบนี้เราจะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าไม่ follow ไม่ได้เลยลักษณะของแท่งกราฟแบบนี้ คือจะเป็นลักษณะของกราฟที่ ยังเลือกทางอยู่ ยังสับสนอยู่ตลาดว่าเอ๊ะจะเอาเทรนขึ้นต่อหรือเปล่า หรือจะกลับตัวลง เพราะ pattern ของ day คือมันการกลับตัว แต่ว่ากราฟคือเทรนขึ้นทำให้กราฟนั้น ถือว่ายังมีแรงซื้อค่ะ และต้องบอกว่าโชคดีมากเลยที่โค้ชแพมนะคะเลือกที่จะพักแล้วก็ออกตลาด คือเมื่อวานมันได้กำไรแล้วค่ะ แล้วกราฟมันก็ไปถึง area แนวรับ ปรากฏว่าในส่วนของตลาดเช้าขาย ตลาดบ่ายขาย ตลาดเย็นซื้อค่ะ อย่างที่โค้ชแพมบอกว่าเนี่ยแนวรับนะ ปกติเขาก็ต้องซื้อกัน เราขายพอใจแล้วเราก็รอนะให้ เพราะว่าแนวรับคนเขาจะเลือกซื้อนะ ดังนั้นเวลาฟังคำอธิบายของโค้ชแพมเนี่ยอ๋อเข้าใจว่าแนวรับระวังด้วยแนวรับนี่คือแนวรับ แนวรับก็คือตลาดจะเลือกซื้อพออย่างเช่นอย่างที่บอกคือเอเชียขาย ยุโรปขายอเมริกาซื้อเห็นไหมคะเวลาราคาถูกตลาดจะซื้อ ดังนั้นคนที่ขายเสร็จแล้วคือฉลาดกว่าได้แล้วได้กำไรแล้วพัก ได้กำไรแล้วออกตลาด ได้กำไรแล้วออกไปพักผ่อนใช้ชีวิตกินข้าวนะคะ นี่คืออาชีพเทรดเดอร์ที่คุณต้องเรียนรู้ว่าได้แล้วต้องเลิกเป็นใครเลิกไม่เป็นระวังคืนตลาดนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของ day วันนี้จบเป็นเขียวสั้นกว่าแดงนะ ถามว่าโค้ชแพมยังมองอะไรก็เดี๋ยวไปดู H4 แป๊บหนึ่ง H4 ยังถือว่ากราฟ H4 ค่ะยังถือว่าหาองศาอยู่หรือเปล่า ถ้ากราฟไม่ไปฝั่งขึ้นแล้วก็คือองศายังอยู่แบบนี้นะคะ องศาของ H4 เท่าที่เห็นนะ แต่ว่า H1 ค่ะ H1 ค่ะกลับขึ้นไปต้านบน คือวันนี้ต้องดูว่าน้องอ่ะ แบบนะคะประมาณว่ามีการราคาขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านนะเนี่ย อันนี้จะบอกว่ายืนเหนือแนวต้าน ตอนนี้กราฟยืนเหนือแนวต้านนะคะ อยู่ที่ว่าตลาดจะเลือกอะไร เช่น ถ้าสมมติว่าตลาดเลือกขา sell จะต้องทะลุแนวต้านตรงนี้มา แต่ถ้าตลาดเลือกขา buy เขาจะเบรกราคานี้พอดี คือตรงนี้มันเป็นกึ่งกลางที่ตลาดกำลังจะเลือก เช่นตลาดจะเลือกขาขึ้นปุ๊บเขาก็จะเบรกราคานี้แล้วขึ้นไป ซึ่งขึ้นไปปุ๊บมันก็จะมีต้านอยู่ตรงนี้ แล้วอาจจะมีย่อนิดนึง พอย่อนิดนึงก็คือนะคะอาจจะนะคะไปเจอต้านแน่นอนจะย่อย่ออะไร ย่อเพื่อขึ้น แล้ว day มันจะกลายเป็นเขียว พอเขียวปุ๊บนั่นคือการที่กราฟเลือกเทรนขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าตลาดเลือกที่จะลง คือตลาดก็จะวิ่งมาฝั่งนี้ วิ่งมาแน่นอน วิ่งมาอีกรอบหนึ่ง และสิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะต้องเจอแนวรับแล้วนะคะ มีโยกนิดหน่อย เราก็ลง เพราะถ้าลงมาด้านล่าง day จะแดง แล้วมันคือการกลับตัวของ day แต่ถ้าวิ่งขึ้นไปข้างบนนั่นคือเลือกเทรนขึ้น ดังนั้นต้องดูดีๆ ต้องดูดีๆนะ อันนี้นะ อย่างที่คุณแพมบอกว่าคือเป็นไปได้วันนี้คือคุณ VIP เมื่อวานเรารวยมากแล้วเราก็นะคะพักหนึ่งวันไม่เห็นชัวร์นะคะ เห็นไหมอย่างที่บอกว่านี่คือ เดิมตรงนี้มันคือแนวต้านเดี๋ยวคำอธิบายนะ วิธีการ เดิมตรงนี้คือแนวต้านนะคะ เดิมเวลากราฟลงมาปึ้งนะคะปึ้งเวลากลับขึ้นไปนี่คือแนวต้านธรรมชาติของแนวต้านคืออะไร sell แต่ปรากฏว่าธรรมชาติของแนวต้านคือมันต้องลงมาแบบนี้นี่คือ pattern การลงเนี่ยอันนี้คือการลงนี่หรือว่าฝั่งขา sell แต่ตอนนี้คือกราฟปึ้งยืนเหนือเข้าใจไหมพอยืนเหนือแล้วปุ๊บนะคะเวลาจากต้านปุ๊บมันจะกลายเป็นรับทันทีนะจะเปลี่ยนสลับหน้ากลายเป็นรับรับคือแนวรับนั่นแหละมันก็คือเป็นจุดอะไรจุด buy พอเข้าใจไหมฮะคราวนี้สมมติว่าถ้ากราฟจะขึ้นปุ๊บมันจะมีการย่อมาถ้าสมมติว่าตรงนี้เบรกอยู่อะแล้วตลาดซื้อกลับอะก็วิ่งไปต้านบนแล้วไงย่อขึ้นเห็นไหมนี่คือ pattern ของการลงหรือการขึ้นในรูปแบบของกราฟนะคะตามที่คุณแออธิบายในเนื้องานเมื่อสักครู่นี้กับรูปแบบที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะดังนั้นแนะนำว่าถ้ายิ่งคุณเป็นเทรดเดอร์มือใหม่คุณมีหน้าที่คิดตามแล้วก็จดจำนะ บางคนเข้าตลาดกะว่า3เดือนยังขาดทุนอยู่ไหมโค้ชต้องบอกว่าจริงๆแล้วโค้ชแพมนะ ตอนที่โค้ชแพมเริ่มต้นเพราะโค้ชแพมไม่มีครูโค้ชครูของโค้ชแพมคือโค้ชฐนโรจน์ ไม่มีคน confirm ว่าแบบนี้ไม่มีคนคือเหมือนโค้ชแพมกับโค้ชฐนโรจน์อะคือเหมือนเราเรียนรู้มาด้วยกันแล้วก็ศึกษาทำผิดทำถูกทำผิดพลาดทำขาดทุนได้แล้วเก็บไม่เป็นเล่นไม่เลิกอะไรพวกเนี้ยคือเราใช้เวลาในการสะสมประสบการณ์ความล้มเหลวอะค่ะประมาณ2ปีครึ่งกว่าจะมาเป็นระบบการเทรดกว่าจะตกผลึกและเข้าใจและที่สำคัญเมื่อได้กำไรแล้วนะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือรักษาเงินไม่ได้นั่นก็คือต้องกลับเข้าไปว่าเฮ้ยเรามีอะไรที่มันไม่ได้เหมาะสมกับความมั่งคั่งร่ำรวยโค้ชแพมก็เลยไปศึกษาวิธีคิดของคนร่ำรวยว่าอ๋อคนร่ำรวยเขามีวิธีคิดเหมือนกันนะเขามี mindset บวกนะเขามีการขอบคุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันจะได้จูนพลังจูนความคิดจิตใจอะไรบางอย่างแล้วคุณจะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จสูงแล้วก็ร่ำรวยได้แบบนะคะทะยานมากนั่นคือ mindset โค้ชแพมจึงเข้ามาตอนแรกมันจะมีระบบเทรดก่อน2 mindset ค่ะถ้าคุณไม่มีระบบเทรดคุณจะไม่มีความรู้เรื่องกราฟโค้ชแพมเถียงเลยว่าแบบใครบอกโอ้ย mindset มันไม่ใช่ mindset นำค่ะการเทรดคุณต้องมีองค์ความรู้ด้านกราฟก่อนแล้ว mindset มันจะมาก็ต่อเมื่อคุณจะต้องเอามาประกอบกันวันที่คุณแพ้คุณคิดยังไงคุณรู้สึกยังไงคุณพูดอะไรกับตัวเองแล้วคุณพาตัวเองเดินทางต่อได้ยังไงคุณจึงประสบความสำเร็จสูงขึ้นนั่นคือ mindset จะเข้ามามันจะทำเป็นตัว support ที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จสูงขึ้น แต่ถ้าคุณมีแต่ mindset คุณจะมีแต่เรื่องความสุข แต่คุณจะไม่มีวิชากราฟในการทำเงิน เข้าใจปะดังนั้นแบบโอ้ใครบอกว่า mindset ไม่ใช่ แสดงว่าคนนั้นไม่ได้รวยจากการเทรดหรือจากกราฟจริง เขารวยด้วยวิธีการอื่นเขาโดยใช้ mindset แต่ว่าประเด็นถ้าคุณเทรดรวย 1 คนเทรดรวยที่ต้องมีความรู้ด้านกราฟ ด้านแท่งเทียนเข้าใจรูปแบบ pattern การตัดสินใจในการเอาชนะความกลัวตัวเองอะไรพวกนี้นี่คือด้านกราฟ ดังนั้นคุณจะต้องมีทั้ง 2 อย่าง ถ้าคุณต้องการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะคะในฐานะของคนที่ทำเงินจากตลาดนี้มาแล้วรู้เลยว่ามันคืออะไร ดังนั้นเวลาคุณฟังเนี่ยคุณตีความได้ว่าคนพูดเขาประสบความสำเร็จจากอะไร และคนทำเขาประสบความสำเร็จจากอะไร และคนที่เทรดแล้วประสบความสำเร็จแล้วได้ตังค์เนี่ยเขาใช้วิธีคิดและวิธีการอะไรเข้ามาในการทำเงินในตลาดนี้ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนไหนคุณก็เรียนรู้จากสิ่งนั้นนะคะมันดีทั้งสองอย่างอยู่ที่เราจะเลือกเป็นนะ โอเค นี่คือ pattern และรูปแบบของกราฟที่คุณแพมอธิบายในเนื้องานเมื่อสักครู่นี้กับพันเช้านี้อาจจะปล่อยให้กราฟดูวิ่งก่อนดูทรงก่อน หรือบางทีวันนี้อาจจะพักนะคะ อาจจะไปใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าอาจจะไปทำอะไรอื่น ๆ ที่นะคะไม่ได้ทำอย่างเช่นเมื่อวานนะก็ติดภารกิจก็ไปทำนะคะเนื้องานอื่นๆของนักการเฮานะคะนะคะแล้วก็วันนี้ก็เดี๋ยวดูกราฟก่อนเนาะสำหรับ VIP นะคะแล้วไงโค้ชแพมจะมีการอัปเดตให้กับ VIP สำหรับท่านที่สนใจเรียนกับโค้ชแพมที่เรียนเจอตัวนะคะ ก็จะเป็นเรียนทอง 5 นาทีรุ่น 10 เรียนวันที่ 14-15 กันยายน 2568 ที่จังหวัดขอนแก่น และสำหรับท่านที่เรียนออนไลน์ก็สามารถเรียนได้เลย และสำหรับสมาชิกใหม่มือใหม่นะคะมือใหม่เลยแบบนะคะ เริ่มต้นเลยโค้ชแพมบอกว่านะคะตอนนี้ค่ะนะคะในช่วงนี้นะคะทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะได้สอนให้กับเทรดเดอร์มือใหม่ ในการเปิดบัญชีการเทรดกับ Broker Exness และการใช้ MT5 เราสอนฟรีทั้ง 2 อันเลยนะคะ ใช้แอปพลิเคชัน Exness ทำยังไง กด buy กด sell แล้วไปนะเลื่อน SLTP ราคาเดียวกันทำยังไง ปิดออเดอร์ทั้งหมดทำยังไง แล้วการใช้ MT5 ตั้งสีตั้งเส้นแท่งเทียนการมองแนวรับแนวต้านปุ่ม buy ปุ่ม sell SLTP sell limit buy limit ตรงจุดไหนคือเราสอนเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน 2 ตัวนี้คือ Exness กับ MT5 ใครสนใจสามารถลงทะเบียนหรือว่าทักเข้ามาที่ไลน์ทีมงานได้ แล้วท่านจะได้เข้ากลุ่มไลน์แล้วเราจะสอนวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เวลา 10 โมงถึงเที่ยงเสาร์อาทิตย์ทุกวันนะเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะสอนรุ่นนี้ และสำคัญใครที่เรียนการเปิดพอร์ตนะคะจากทีมงาน คุณจะได้รับคำแนะนำในเดือนสิงหา โดยใช้ partner โค้ชแพมโค้ชโรดหรือทีมงาน ท่านใช้ partner ใครก็ได้ ท่านจะได้รับคำแนะนำในเดือนสิงหาฟรี 1 เดือนสำหรับใครที่สนใจสามารถสอบถามได้แล้วเข้ากลุ่มไลน์รอ แล้วเราจะเรียนกันวันเสาร์อาทิตย์ โดยนะคะเสี่ยไก่แล้วก็น้องเนสสองท่านจะเป็นคนที่นะคะให้ความรู้กับทุกท่านในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับใครสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้ และสำหรับใครที่สนใจเรียนกราฟเรียนแท่งเทียนเรียนเทคนิคก็ต้องไปเรียนคอร์สเรียนค่ะ และสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วเริ่มเห็นโอกาสในการทำเงินแล้วก็สามารถลงทะเบียนเรียนคอร์สจริงจังได้เลยนะคะโอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ซึ่งก็แพมจะส่งไปให้กับโซเชียลทุกช่องทาง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะแล้วก็สำหรับ VIP นะก็แพมขออนุญาตวิเคราะห์สายๆแล้วกันบอกว่าวันนี้กราฟไม่สวยชมจ้ะสวัสดีค่ะ